ณ ดินแดนเนินเขาแห่งป่าดงมูล จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนยามเช้า เสียงไก่ขัน และกลิ่นดินปนหญ้า มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอย่างขยันขันแข็งอยู่ในคอกแพะข้างบ้าน เขาคือเด็กชายกฤษณา พิบุตร หรือน้องภู อายุ 14 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 แห่งโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ ผู้ไม่เพียงแต่เรียนดี แต่ยังเป็นแบบอย่างของยุวเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หลอมรวมการศึกษาเข้ากับการเกษตรได้อย่างยั่งยืน อดีตของครอบครัวน้องภูมิได้อยู่ในชนบท หากแต่เริ่มจากธุรกิจในเมืองหลวง แต่ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจและหัวใจที่โหยหาวิถีธรรมชาติ พวกเขาจึงหวนกลับสู่ภูมิลำเนาเดิม พร้อมแนวคิดอันทรงคุณค่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่รกร้างถูกฟื้นคืนชีวิต กลายเป็นแปลงเกษตรผสมผสานที่เขียวชอุ่ม ด้วยแรงกายแรงใจของครอบครัว และแรงเล็กๆของเด็กชายวัย 7 ขวบ วันนี้เติบโตมาเป็นภูผา เสาหลักเล็กๆที่แข็งแรงกว่าที่ใครคาดคิด
ผมอยากช่วยแม่ทำงานครับ เพราะไม่อยากเห็นแม่เหนื่อย งานในสวนก็เป็นงานที่หนักแล้วก็เหนื่อยครับ แต่ถ้าผมไม่ทำตากับยายก็ได้ทำงานหนักครับ แต่ก่อนก็ปลูกผักหอมเยอะมากครับ แต่ตอนนี้มาเลี้ยงแพะเป็นหลักครับ แต่ก็ยังทำเกษตรผสมผสานเหมือนเดิม เพราะว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และมีอาหารอย่างหลากหลายไว้บริโภคครับ
ไม่เพียงแต่ช่วยงานในแปลงเกษตร แต่น้องภูยังมีทักษะเฉพาะทางที่ไม่ธรรมดา ตั้งแต่การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การผสมเกสรฟักทอง การต่อระบบน้ำ ไปจนถึงการขับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพรทิพย์แก้วพิทูล Young Smart Farmer กาฬสินธุ์ และเป็นแม่ของน้องภู เด็กชายกฤษณา พิบุตร แม่ภูมิใจในตัวของน้องภูมาก น้องเป็นเด็กขยัน มีวินัย ตั้งใจเรียน ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้อยู่กับน้องภู ด้วยเหตุหลายอย่างที่ทำให้แม่ต้องมาทำงานที่ต่างจังหวัด แต่แม่มั่นใจว่าน้องภูโตพอที่จะดูแลครอบครัวแทนคุณแม่ได้ และแม่เชื่อใจ ว่าน้องภูทำได้และทำได้ดีเสมอมา แม่รักน้องภูนะครับ แม่ขอให้น้องภูเป็นเด็กดี แม่ จะคอยเป็นกำลังใจให้น้องภูเสมอครับ
จากประสบการณ์ในครอบครัวสู่บทบาทในโรงเรียน น้องภูได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนจินดาสินธวานนท์และหัวหน้ากลุ่มกิจกรรมปลูกผัก เขาไม่เพียงมีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่ประธานของกลุ่มยุวเกษตรกรเท่านั้น แต่ยังสามารถถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยความสามารถในการวางแผนที่เป็นระบบ ทั้งงานส่วนบุคคล กลุ่มย่อย และงานรวม เขาได้วางรากฐานการทำงานที่มีเป้าหมายชัดเจน ร่วมกับสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรอย่างเข้มแข็ง ความสำเร็จของน้องภูและกลุ่มยุวเกษตรกรไม่ได้หยุดอยู่แค่ภายในโรงเรียนเท่านั้น เพราะในปี 2566 น้องภูสามารถคว้ารางวัลที่ 2 บุคคลทางการเกษตรดีเด่น สาขาสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรระดับประเทศ มาครองได้สำเร็จ จากการดำเนินงานกลุ่มยุวเกษตรกร สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียน ชุมชน และจังหวัดเป็นอย่างยิ่ง ในทุกขั้นตอนของการเกษตร น้องภูและครอบครัวเน้นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และการหมักหญ้าเป็นอาหารแพะเพื่อลดต้นทุนและรักษาสิ่งแวดล้อม ในโลกที่เด็กหลายคนกำลังวิ่งตามหาความฝันในเมืองใหญ่ น้องภูเลือกที่จะหยั่งรากลึกในผืนดินบ้านเกิด เพื่อเพาะปลูกทั้งพืชผลและความหวัง
ผมอยากเป็นเกษตรกรที่เก่งเหมือนแม่ ผมจะทำทุกวันนี้ให้ดียิ่งกว่าดีที่สุด และผมอยากให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นว่าอาชีพเกษตรกรก็เท่แล้วก็มีอนาคตได้เหมือนกันครับ